สวัสดีเจ้า สวัสดียามเช้านะเจ้า วันนี้ฝนไม่ตกนะเจ้า พามาชมบรรยากาศอันเขียวขจีของวัดพระธาตุดอยนโมกันดีกว่านะ อันชอบกระเช้าสีดามากๆเลยนะเพื่อนๆนะ งามบ่ปันไผ่งามเลยค่ะ แต่ละตัวเขาก็ไม่เหมือนกันนะคะ บางกับเขาเล็กบางกับเขาใหญ่นะคะ เดี๋ยวอันจะพาชมแต่ละตัวแต่ละตัวนะคะ เขาเรียกเป็นตัวหรือว่าเป็นอะไร <laughs> เนี่ยค่ะ นะสวยเนาะ เขาบ้างกับเขาเล็กบ้างกับเขาใหญ่นะคะ สดชื่นนะคะ บรรยากาศหน้าฝน ที่วัดนี่ร่มรื่นนะคะ วัดพระธาตุดอยนโมเนี่ย ดูจากหมอเราเหมือนสนามหญ้าเลยนะ เขียวสวยอะค่ะ แต่ที่อันพาชมอาหารพาชมกับเสาสีดา เนี่ยค่ะ อันนี้เขาก็จะผอมๆหน่อยหนึ่งเนาะ แล้วแต่ต้นไม้หรือเปล่านะคะ ถ้าต้นไม้เล็กๆ เขาก็จะเพียวๆนะคะ <laughs> อ่า ส่วนตรงนี้มีสองตัวเนาะ สามเนี่ย เออ ก็เขาก็ขยายพันธุ์ด้วยสปอร์เหมือนกันนะคะ แต่สปอร์ของกระเช้าสีดาอันไม่แน่ใจ เขาปิวเป็นยังไงไม่รู้ เนี่ยค่ะ สวยไหม ก็เหมือนต้นลำไยที่บ้านนะคะ เขาจะมีตัวเล็กๆๆๆๆอะติดตามแผงไม้เลยค่ะ น่าจะขยายพันธุ์ด้วยสปอร์เหมือนกันนะ แต่ไอไอที่บ้านไม่ค่อยสวยเท่าที่นี่ค่ะ ที่นี่สวยมากๆเลย ที่นี่มันใหญ่มากอะ่ะ เอออาจจะเป็นเพราะว่าต้นไม้ใหญ่นะคะ ใส่ขาสั้นด้วยนะเนี่ย ยุง ยุงพอสมควรนะคะ แต่ก็น้อยกว่าในป่า นะคะสวยมากๆเลย ดู ไม่เบื่อเลยอะค่ะ เพลินเนาะ เวลาเรามาดูอะไรที่มันเขียวขจี สวยอะค่ะ อันนี้อันพาดูปีกซ้ายนะคะ โอ้ยยุงยุงเดี๋ยว ขอเกายุงแป๊บนึง <laughs> ยุงยุงก็กัด <laughs> ใส่ขาสั้นเนาะ อ่ะอันนี้สองตัว ไม่เบื่อแล้วเอิญชอบอะ ไอ้ที่นี่ก็หลายไร่อยู่นะคะ แต่อันก็จะพาชมแค่กลางๆ ดูดิ สามตัวเนาะ สวยเนาะ <laughs> แต่ละเขาแต่ละตัวก็ไม่เหมือนกันนะ เขาเล็ก เขาใหญ่ <laughs> เขาน้อย อันนี้สวยเนาะ ดูสิ คืออาจจะด้วยฝนน่ะ เขาได้ฝนนะ อะไรที่ได้น้ำฝนมันจะงามนะเพื่อน เขากระเทืองดินเนี่ย คือความยาวเมตรกว่าอะค่ะเพื่อน อันนี้ อันนี้อาจจะ size mini อยู่ยังไม่สวยเท่าไหร่ อันนี้เขาก็จะไปแหวกแนวไปหน่อยหนึ่งนะคะ เขาจะเขาเล็กๆนะคะ แต่ถ้าตัวเมียเขายังไม่มีเขานะ ก็มีเขาอยู่แต่เขาแบบ เขาไม่ไม่ระยะนะเออ เกวียนนะคะเกวียน อันนี้ อันนี้ไถอะไถสมัยโบราณอะ ไถที่ใช้ควายเห็นไหม คันไถนะคะ ที่ใช้ควายไถนานะคะ ส่วนไอ้ตรงนั้นก็เกวียน สวยเนาะอันนี้ก็อีกสองอัน กล้องสั่นเลยนะไม่ใช่ตบยุงค่ะเพื่อน บรรยากาศ ข้างบนก็จะประมาณเนี้ยสวยเขียวค่ะจี ส่วนพระธาตุเราก็มอสขึ้นเต็มเลยเนี่ย เขียวขจีนะคะอันนี้คือ พระธาตุดอยนะโมนะคะตั้งอยู่บ้านทุ่งบัวขาวอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ และอันนี้ก็คือ อะไรนะ เขาเรียกอะไรอะ <laughs> โอ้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  มอส เขียวเหมือนปูพรมเลยเนาะ ยิ่งเขาได้ฝนน่ะ เขียวขจีค่ะ ไอตัวหนอนนะคะก็คือตัวหนอนปกตินะคะแล้วมอสมันขึ้น สวยมากๆเดี๋ยวอันพาชมกระเช้าฝั่งโน้น คือเวลาเดินเหยียบเนี่ยรู้สึกผิดเลยนะคะเพื่อนๆ มันนุ่มมากเลยนะ นุ่มเท้าดีจังเลยอ่ะ อ่ามันพามาเที่ยว <laughs> มันพาเที่ยวรีสอร์ท อันนี้มาเที่ยววัดนะคะ นี่ค่ะอันนี้ อันนี้ยังไม่สวยยังไม่สมบูรณ์แบบเท่าไหร่ แต่ว่าเขาเขาไม่สวย อันนี้ก็บรรยากาศบริเวณวัดพระธาตุดอยนโมนะคะ บ้านอันเองค่ะเนี่ย อันมาทำบุญทุกเช้าแหละค่ะ แต่บางวันอันก็ถ่ายคลิปบางวันอันก็ไม่ถ่าย <laughs> แต่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยถ่ายนะคะ เพราะว่าเพจของเราเป็นแนวอยู่แนวกินเนาะ อันนี้ก็ มันเป็นความงามธรรมชาตินะคะ ก็อยากเก็บบรรยากาศมาฝากนะคะ อ่ากระเช้าสีดานะ มันเขียวมันสวยนะเพื่อนๆ แต่ถ้าหน้าแล้งเขาก็ไม่ตายนะ หน้าแล้งเขาก็ เขาก็จะสวยอีกแบบหนึ่งนะคะ แต่ถ้าหน้าอะไรนะ หน้าฝนเนี่ยมันจะงามเป็นพิเศษนะคะ มันสดชื่นนะ มันเขียวมากๆเลย ร่มรื่นนะคะที่นี่ เงียบสงบนะคะ กลางคืนสงัดนะคะ <laughs> กลางคืนนี้ไม่มีใครเดินไปไหนมาไหน มันจะมืดตึ๊บตื้อ <laughs> กลางวันเงียบสงบ กลางคืนเงียบสงัด นะคะแต่เขาแต่ละเขาก็ไม่เหมือนกันเนาะ อันนี้เช้านะคะ ช่วงเช้าประมาณเจ็ดโมงเช้า อันก็มาทำบุญทุกเช้าแล้วค่ะ วิธีไทยพุทธนะคะ อันเป็นอันเป็นไทยพุทธ <laughs> แต่วันนี้อันนี้พาชมกระเช้าสีดา อันนี้สวยมากๆเนาะ มันเขาแบบได้กินน้ำมันน้ำฝนแล้วมันจะสมบูรณ์นะคะ เธอสวยมากๆ ชอบอะมันสดชื่นนะคะ กระเช้าสีดา คือ คืออะไรนะ <laughs> เช้าเช้าสมองจะเบลอ คือกาฝากชนิดหนึ่งนะคะ ที่เขาแบบกินน้ำเลี้ยงจาก อ่า ต้นไม้ค่ะ เปลือกไม้ของต้นไม้ใหญ่นะคะ กับน้ำฝนเนาะ สวยมากๆนะคะ อันนี้สวยมากๆเลย อันนี้ก็สวยนะคะ ตรงนี้กุฏิเจ้าอาวาส <laughs> อ่ามาดูอีกสองกอนะคะโอ้แข่งกันระยามากๆเลย อุ้ยสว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 ย ไม่รู้จะมีคำบรรยายใดๆนะ สวยมากๆ สวยมากๆค่ะ ดูดิ สวยจริงๆอ่ะ สวยไม่รู้ไม่มีคำบรรยายอ่ะ สวยเกินคำบรรยายนะคะ สวยมากๆนะคะ โอเคค่ะ เก็บภาพบรรยากาศกระกระเช้าสีดามาฝาก <laughs> ที่วัดพระธาตุดอยนโมนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ